สวัสดีจ้านะคะ พบกับแม่นิดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำคลิปนะคะ YouTube ต่อเนื่องนะคะ ให้จนกว่านะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ เราจะเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของการนะคะ จุดธูป36 ดอกที่ทำไปเมื่อวานเนาะ ได้ไปเรียนรู้มานะคะ เคยเป็นไหมณ ปัจจุบันเนี้ย เคยแบบว่าเคยไปขอพรนะคะ ที่วัดไว้หรือไปบนบานศาลกล่าวว่า ขอให้หนูมีความสุข ขอให้โชคดี มีโชคลาภค้าขายดี หรือมีเงินมีทองนะคะ ได้ตามเป้าหมาย แต่ผลสุดท้ายอ่ะ เราก็ลืมคำอธิษฐานคำบนบานศาลกล่าว ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปนะคะ พอหลังจากกลับมาจากวัดแล้ว ทำไมชีวิตเราดีขึ้น แต่พอเราชีวิตเราดีขึ้น แต่ผลสุดท้ายเราก็ไม่กลับไปทำก็ไม่กลับไปวัดนั้นอีกเลยนะคะ แล้วจะแก้ยังไงนะคะ แก้ด้วยการจุดธูป36 ดอกนะคะ ที่เราไปเรียนรู้มาแต่อย่างเช่นคนเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมานะ เราก็อยู่ใน ศาสนาพุทธเนาะ ก็ท่านก็จะสอนพระพุทธเจ้านะ ก็จะสอนว่าให้คิดดีพูดดีทำดีนะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ หรือเรานับถือศาสนาไหนก็ช่าง เราจะแขวนพระ แบบไหนก็ช่าง ท่านก็จะสอนให้เราคิดดีพูดดีทำดีเนาะ แล้วเราเคยแบบว่ามีไหมเหมือนพี่ก็เคยเป็นเนาะ เคยแบบ เคยด่าใครไหม เคยว่าร้ายใครไหม หรือเคยเผลอพลั้งพูดไม่ดีไป คำไม่ดีนะคะเหมือนนะคะ เราก็เคยเป็นนะคะ เราก็เคย เนื่องจากเราก็เกิดมาในที่แบบแม่ก็เป็นคนหนึ่งที่นินทาเป็นด่าเก่งนะ พูดแรง แต่นิสัยลึกๆเขาเป็นคนนิสัยดีมาก เขาเป็นคนรักลูก รักครอบครัว รักคนอื่นมาก เขาเป็นคนที่ห่วงคนอื่นนะ เหมือนเราแบบที่ห่วงคนอื่น จนบางทีการห่วงคนอื่น แล้วก็รักคนอื่นมากเกินไปอ่ะ มันทำให้เราอ่ะเสียสุขภาพจิต มันทำให้เราเสียใจนะคะ การที่เรารักคนอื่นมากเกินไป ห่วงคนอื่นมากไปอ่ะ มันทำให้เราไม่สบายใจนะคะ เพราะเราก็เป็นคนนั้น เพราะเราเป็นคนนิสัยส่วนดีอ่ะ คือเป็นห่วงคนอื่นมากเกินไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเคย ด่าว่าเขา หรือในอดีตที่ผ่านมาด่าว่าแฟนบ้างแหละ หรือว่า เคยแบบ ผิดสัจจะกับแฟนไว้ อธิษฐานจิตร่วมกันว่าจะให้รักกันจนวันตาย ผลสุดท้ายเราก็ต้องมาเลิกกัน นั่นแหละก็คือเป็นคำสาบาน มันพอเราจะมามี คู่ใหม่ แต่ทำไมสมองของเราเนี่ย จิตใต้สำนึกของเราเขาถึงวกวนไปถึงกับ เห็นภาพเก่าๆอยู่ได้นะ เราจะลบล้างอดีตเนี่ยได้อย่างไรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีค่ะ หรือกรรมที่ไม่ดียกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้ เราเหยียบเท้ากันเนาะ แล้วเราเจอกันตัวต่อตัวแทนที่เราจะขอโทษกันเลยอ่ะ มันก็จะให้อภัยกันเลยตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมแต่บางกรณีที่เอ้ยต่างคนต่างบาดหมางกันด้วยแบบ ต่างคนต่างมองด้วยสีหน้าแบบเหมือนจะกินนะพี่เคยเจอเหมือนกันเหมือนเขาจะกินเราเลยว่าเราไปเนี่ยเราก็ไม่มีเจตนาใดๆที่จะแบบว่า ไปอะไรกับใครต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่เราทำไมเจอแบบนี้วะ หรือว่ากูคิดบวกไม่ได้กูถึงเจอกรณีแบบนี้เคยเป็นค่ะขายของก็เจอกรณีแบบนี้นะแล้ว พอเราเอาไปพูดต่อ เอาไปเอามาเราเป็นคนผิดซะงั้นอะไรแบบนี้ค่ะ แทนที่เขาจะมองทางสองข้างว่าเขาก็ผิดเหมือนกันเราก็ผิดอย่างเงี้ยเขามาทำกับเราก่อน แล้วเราก็รับไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมสมมติว่าวันนี้มีคนมามองคุณอ่ะคุณไปขายของเนี่ยแล้วมองโดยท่าทางที่แบบไม่ดีอ่ะนะส่วนที่เขาดีก็มีแต่ถ้าแบบลูกผัวเขาเนี่ยมามองเราไม่ดีอ่ะ เราก็รู้สึกไม่ดีแล้วอ่ะเอ้ยไม่สบายใจแล้วสมมติว่าพี่ไม่สบายใจเนาะ เราก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเราอ่ะ ไปขายพื้นที่ตรงนั้นแล้วแบบ มันทำให้เขาไม่สบายใจมันทำให้เขาทุกข์ใจเราก็จะไม่ไปแล้วก็ห่างหายไปขายตรงอื่นทีเนี้ยนะ แล้วเราก็กลับมาเราก็มีแบบน้อยใจเหมือนกันว่าเฮ้ย เราก็อาจจะไปพูดต่อยกตัวอย่างเช่นพี่อาจไปพูดต่อว่าคนเนี้ยเขามองเราไม่ดี มองน่ากลัวด้วยแหละนะเคยเจอกรณีแบบนี้ไหมเหมือนเราไม่ได้เสียค่าที่เราต้องเข็นไปเข็นมาอะไรเงี้ยนะ แล้วเราไม่ได้คิดไปเองนะทุกคนมันเห็นกับตานะ แล้วพอเราไปพูดกับเขาบ้างแล้วมีคนไปพูดต่อเงี้ย สุดท้ายเราผิดนะอ่ะ เราก็เลยขออโหสิกรรมจุดธูปแล้วก็แบบ เราบอกตัวเองเลยว่าเราจะไม่พูดถึงสิ่งนี้แล้วเราจะไม่จองกรรมจองเวรใครแล้วหรือใครจะพูดต่ออยู่ก็แล้วแต่ อะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะจบ ด้วยตัวเราเองหรือบางทีเราเคยทำผิดมาเรื่องอะไรก็ช่าง เราจะจบด้วยตัวเราเองเราจะเมตตาตัวเองให้เยอะๆเราจะรักตัวเองให้เยอะสิ่งไหนที่มันทำให้ตัวเองทุกข์เราจะไม่ทำนะ เราจงบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้สิ่งไหนที่มันทำให้เราทุกข์ทุกเรื่องในชีวิตเลยค่ะ เราจงหันกลับมารักตัวเองค่ะ ขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วก็ใส่ใจตัวเองนะตั้งแต่หัวจรดเท้าทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้ตัวเองมีรายได้มากขึ้น ทางไหนที่มันทำให้เรามีรายได้มีเงินเราจงทำหรือทางไหนที่มันเกิดปัญหาแล้วเราต้องหนีค่ะ เราต้องหนีไม่ใช่ที่แค่กลัวเขาแต่เราหลบเพื่อไม่อยากสร้างปัญหาอีกนะ แล้วเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกแล้วก็ให้จบไปอย่างเงี้ยค่ะนะนี่ที่ยกขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีที่ไม่เคยเจอแล้วเราก็จุดธูปค่ะนะ ก็จุดธูป16ดอกค่ะนะเรื่องอะไรก็ช่างที่เราไปทำผิดพลาดพลั้งต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือต่อผู้คนหรือแฟนในอดีตก็ช่างเพื่อให้ลืมเรื่องราวในอดีตไปค่ะทำทุกวันจนกว่าเราจะลืมและโปรแกรมจิตตัวเองใหม่นะคะจุดธูปค่ะนะ16ดอกค่ะนะแล้วก็ เอ่ยชื่อตัวเองค่ะข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองชื่อว่าอะไรเนาะ นิตยากรโสภาขออโหสิกรรมนะกรรมใดๆที่ทำผิดพลาดพลั้งต่อผู้ใดไว้นะ ตั้งด้วยกายวาจาใจ ตั้งแต่อดีตชาติ และภพชาตินี้ หรือสิ่งใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดพลาดพลั้งในการขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าหรือแม้กระทั่งบางที อาจจะเผลอพูดลบบ้างนะคะอะไรประมาณนี้ลูกขออโหสิกรรม นะคะหรือกรรมใดๆ เพื่อที่ใครเคยทำกับเราไว้ในอดีต ไม่ว่าเขาจะนินทาเราหรือด่าว่าร้ายเราเราก็จะให้อภัยเขาเช่นกันเราก็จะลืมเหตุการณ์นั้นไปเลยหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าๆที่เราเคยมีมาในปัจจุบัน เราขอถอนคำสาบาน ถอนคำมั่นสัญญาถอนคำอธิษฐานถอนคำขอพรที่ข้าพเจ้าเคยขอไว้ในอดีตแล้วก็ไม่กลับไปตามสัจจะวาจา ลูกขออโหสิกรรมหรือเคยพูดว่าจะช่วยเหลือผู้คนอะไรต่างๆลูกก็ขออโหสิกรรมถ้าลูกทำไม่ทันหรือลูกไม่ได้ช่วยใครนะถ้าวันหนึ่งลูกรอด ลูกถ้ามีลูกมีโอกาสนะลูกก็จะช่วยคน ถ้า ตอนนี้ลูกยังไม่ดีขึ้นแล้วลูกก็ไม่สามารถที่จะช่วยใครได้นะ ถ้าใครที่อยากให้ลูกช่วยก็ต้องมาติดตามลูกที่นิตยาชาแนลแล้วก็เพจนิตยาชาแนลนะคะแล้วก็ Facebook นิตยา TikTok นิตยากรโสภานะนะให้เข้ามาหาเราเองค่ะนะ แล้วก็เพื่อยกถวายนะคะ ความดีเนี้ยนะสิ่งอโหสิกรรมนี้ให้พระพุทธเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือแล้วก็ให้องค์พ่อพระพิฆเนศให้อภัยลูกด้วยในสิ่งที่ลูกเคยทำผิดพลาดพลั้งมาในอดีต แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยขอให้ลูกๆแล้วก็ครอบครัวข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป มีเงินมีทองก็พูดไปแล้วแต่เราจะพูดนะคะ มีเงินมีทองมาเลี้ยงดูครอบครัวนะ มีทรัพย์สมบัติมีความสุขพบแต่ความดีแล้วก็โปรแกรมจิต พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองทีเนี้ยค่ะนะคะ เราก็คิดบวกทุกวัน อโหสิกรรมทุกวันจะทำดีหรือไม่ดีก็ อโหสิกรรมทุกวันแล้วก็อธิษฐานจิตทุกวันว่าเราต้องการมีความสุขมีทรัพย์สมบัติพบแต่ความดีความสุข สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงโชคดีมีโชคลาภ ถ้าวันหนึ่งลูกนะทำได้ตามเป้าหมายอย่างเช่นณปัจจุบันพอเราอโหสิกรรมเสร็จ เราจะขอพรใหม่ก็ได้นะทีนี้เราอย่าลืมสัจจะนะเราก็ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศใหม่ว่าต่อไปนี้ลูกจะตั้งสัจจะให้ดี ถ้าสมมติว่าลูกขายจี้องค์พ่อพระพิฆเนศได้ตามเป้าหมายขาย มีเงินมาลงทุนดีท็อกตัวนี้แล้วลูกขายดีขายปังมีเงิน ได้กำไรดีเหลือกินน่ะแล้วลูกจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญแล้วก็พาองค์พ่อไปทำบุญตรงไหนก็ได้ไปใส่บาตรนะหรือทำทานก็ได้นะคะเราก็ไปนะคะแค่นั้นเวลาเราทำเราอธิษฐานจิตเผื่อองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือด้วยนะคะหรือแผ่ให้คนอื่นด้วย เวลาทำบุญพี่แบ่งปันเรื่องนี้ที่พี่รู้มานะ เราแผ่บุญให้ตัวเองแล้วใช่ไหม ให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านสอนให้ความรู้เรามานะหรือ ไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านก็ได้นะอุทิศท่านไปครูบาอาจารย์คนไหนก็ช่างที่เขาดีกับเราก็อุทิศส่วนกุศลให้ท่านนะที่ท่านเคยให้ความรู้เรามาหรือ ให้ลูกเราให้แฟนเราด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราสบายใจมีความสุขได้สมองอ่ะ เขาก็จะแตกตัวค่ะ สิ่งเนี่ยหนักหัวแล้วเนี่ย <laughs> เขาก็จะค่อยๆมาลายหายไปค่ะเราเป็นตอนไหนก็ขอให้เราสุขภาพดีนะแล้วก็คุยกับตัวเองดีๆแล้วมันจะสุขภาพดีก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะถ้าอยากสุขภาพดีเนาะ แล้ว มายกตัวอย่างเช่น เคยไหม เคย อโหสิกรรมแล้วใช่ไหมนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตต่อแล้วก็เคยไหมเคยพูดถึงพระสงฆ์ไม่ดีเคยด่าว่าหรือเคยไม่ชอบ เพราะไปดูข่าวลบๆจากข่าวต่างๆ ถ้าในกรณีที่มันเกิดเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นของกฎหมายแล้วเราก็ไม่ต้องไปว่าท่านหรือไปพูดอะไรอย่างน้อยเขาก็เคยถือศีลมาก่อนนะเราก็มีหน้าที่แค่เป็นประชาชนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไป สมมติว่าใครทำผิดก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายเราไม่ต้องไป กล่าวด่าว่าใครนะสมมติเราด่าว่าเขาไปปุ๊บเราผิดทันทีเลยค่ะนะผิดศีลทันทีเลยนะแต่ถ้าวันนี้อยากมีชีวิตดีขึ้นนะหนึ่งล่ะต้องมีความสุข หมั่นทำใจให้ใสสะอาดแล้วก็ คิดดีพูดดีทำดีต่อตัวเองและผู้อื่นค่ะแล้วก็ลงมือทำถ้าอยากมีรายได้ที่ดีมากขึ้นใช่ไหมเราก็ลงมือทำค่ะนะเหมือนพี่นิดเนี่ยพี่ ไม่เคยทำช่อง YouTube นะคะแล้วก็ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนเราก็ตั้งใจทำตอนนี้จะตั้งใจทำให้ดีแล้วก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น ถึงแม้ว่า เราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะเติบโตได้เพราะเราเคยมาจากจุดที่เราไม่ได้สักออเดอร์แล้วมาได้ออเดอร์แล้วก็ปังขึ้นปังขึ้น เราก็เชื่อว่าเราจะสำเร็จในที่เราต้องการ ได้แน่นอน เราต้องให้กำลังใจตัวเองค่ะถึงแม้มีใครเขามาพูดว่าทำอย่างเราเนี่ยมันไม่มีทางได้เหมือนเขา เพราะพี่นิดค่ะนะเคยเจอมาก่อน พี่ขายค่ะไม่กล้าแพ็คของเลยทำนะเจ้าของแบรนด์บอกให้แพ็คของวันละกล่องสองกล่องยังไม่ทำเนี่ยโพสต์ขายอย่างเดียวให้ความรู้อย่างเดียวเลยแต่ผลสุดท้ายอ่ะด้วยความจริงใจของเราอ่ะ ลูกค้าเขาส่องเราอยู่อ่ะ เขาก็ยอมซื้อเราอ่ะ พี่นิดเคยปรึกษากับน้องที่ขายของแบรนด์เดียวกันนะเฮ้ยถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะดีเหรอวะเคยปรึกษากันเนาะ ถ้าเราใช้ความจริงใจมันก็ต้องขายได้เหมือนกันเหรอวะนะผลสุดท้ายก็ขายได้ค่ะก็ขายได้เยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณจุดธูปขออโหสิกรรมแล้ว คุณยังไม่มีความสุขอีก คุณก็จุดทุกวัน ขออโหสิกรรมทุกวัน พูดคิดบวกทุกวัน แล้วทีนี้ชีวิตคุณจะมีดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข คิดแค่นั้นนะคะ เหมือนพี่โทรไปหาแม่ แม่มีเรื่องเล่าให้ฟังเนาะ แม่พูดไปแล้ว แม่พูดเมื่อวานแล้วนะ แม่หยุดพูดนะ แล้วก็หยุดคิด เรารู้ว่าแม่ไม่สบายใจเนาะ เราก็เลยบอกแม่ว่าแม่อย่าไปยุ่งเรื่องของใคร ถึงแม้ว่าเราไปเห็นกับตา แต่พอเขาไปบอกพ่อบอกแม่เขาแล้วเขาก็ว่าไม่ได้ทำอะไรประมาณเนี้ย เราก็ผิด พี่ก็เลยบอกแม่ว่าแม่อยู่เฉยๆไว้ ไม่ต้องไปห่วงลูกห่วงหลาน ใครทำกรรมอันใดไว้ เขาจะได้รับผลกรรมนั้นเองนะแม่นะ นางอ่านหนังสือ แต่ก่อนนะพี่ไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะ ด่าแม่โทรมาพูดไม่ดีกับแม่ก็มีนะ แต่รักไหมรักนะ แต่ทุกวันนี้มาทางธรรมแล้ว เราก็เลยให้คำสอนพระธรรมกับแม่ไป ว่าแม่รักตัวเองให้เยอะๆใส่ใจตัวเอง ใส่ใจลูกหลานเราดีกว่า ใช่พวกนั้นก็เป็นลูกหลานหมดแหละ เขาเห็นเขาก็ไม่เขาห่วงลูกหลาน ด้วยความห่วง ด้วยความหวังดีนะคะ กลายเป็นว่าแม่ผิด แต่ว่าบอกเลยว่าแม่เป็นคนปากไวนะคะอย่างเช่นแม่พี่เนี่ยนะคะ ตัวพี่ก็เคยเป็นคนปากไวค่ะ พูดไม่ดีนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ เราก็เลยพยายามค่ะ ที่จะพูดอะไรก็ได้ พูดเรื่องดีๆ ให้ผู้คนอะไรเงี้ยนะ เพื่อแก้กรรมให้กับตัวเองแล้วกันเนาะ เราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่นิสัยไม่ดีมาก่อนเนาะ เคยด่าเคยว่านะ คนอื่นมาก่อนเหมือนกันค่ะนะ เราก็จะดีได้เท่าที่เราดีแหละนะทุกคน แต่ถ้าเราดีมากจนเกินไป เราก็โดนทำร้ายอีกแหละนะทุกคน แทนที่เราจะต้องปกป้องตัวเองให้ได้เนาะ นี่แหละ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ดีเหมือนนางเอก <laughs> แบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ฉันจะมีโมเมนต์ที่แบบฉันไม่ได้ว่าด่าใครทุกคนนะจะไม่ให้ด่าละลาน ถ้าไม่มีใครมาทำอะไรกับเราหรือแบบให้เราโกรธเราจะไม่ด่าใครเลยค่ะนะ แต่ถ้ามีทำมาทำให้เราไม่ได้ผิดอ่ะ มันก็มีโมเมนต์น่ะ ที่แบบ จะด่าจะว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะด่าคนตลอดปีตลอดชาติแค่ครั้งเดียว 2-3 ครั้งอะไรประมาณนี้นานๆทีอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นความผิดนะเนาะทุกคนนั่นแหละ ถ้าเราไม่สบายใจเราก็ลองทำแบบนี้ดูจะทำให้ทุกคนสบายใจขึ้นเด้อนะคะ จริงๆแล้วคันให้เว้าอีสานข้อยก็สิเว้าอีสานนะคะข้อยบางครั้งเที่ยเว้าไทยก็บ่ชัดดอกจ้านะคะ ข้อยเป็นคนขอนแก่นนะจ้าคนขอนแก่นนี่ก็สิเว้าอีสานแบบแข็งๆนะจ้ะพี่น้องนะ ไปแล้วเด้อจ้าอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้เด้อจ้านะคะ เพื่อรับความรู้ดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้คอยเด้อจ้ากดคนละหนึ่งหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะบ่กล้าแชร์กะบ่เป็นหยังขอให้กดติดตามให้เด้อจ้านะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวอนาคตนะคะ พี่ก็สิเฮ็ดฉากงามๆให้นี่ค่ะนะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ แต่เราก็ภูมิใจนะที่เราแต่ก่อนเรายังมีผ้าฉากสีขาวเดียวนะคะนี่มีสีเขียวสีทองนะอาจจะมีสีอื่นอีกนะคะ ต่อไปนะคะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้า